ครับสวัสดีครับรักสมุนไพรก็พามาชมสมุนไพรว่านพญาจงอางนะครับ เป็น ว่านอยู่ในตระกูลบอนนะครับ ลักษณะก้านใบก็ ก้านใบ อมน้ำนะครับ เวลาเราโดนก็จะมีน้ำยางไหลออกมานะครับ มีน้ำสีขาวๆไหลออกมานะ ก้านใบก็จะมีลักษณะลายเหมือนงูนะครับถ้าสังเกตดีๆก็จะมีจุดลายนะ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ ถ้าเราถูกเนี้ยก็จะมี น้ำยางสีขาวๆออกมานะครับ สูงก็ประมาณ1 เมตรนะครับ ใบก็กว้างนะครับ คล้ายๆกับ บอนกระดาษนะครับ เนี่ยลักษณะใบนะ หัวก็คล้ายๆเผือกนะครับ เนี่ยลักษณะหัวที่เราเก็บมายังไม่ได้เพาะนะครับ เราก็จะเพาะหัวลงถุงอย่างนี้นะครับ เนี่ยลงแปลง อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นว่านดีชนิดหนึ่งนะครับ เป็นว่าน ที่รักษา อาการของคนที่ถูกผึ้งต่อยแตนต่อยนะฮะถูกปลาดุกกัดนะครับ แล้วก็ถูกอสรพิษต่างๆนะครับ เราก็ใช้ หัวเง่านะครับ หัวเง่ามาตำพอกนะครับ หัวเง่าตำเสร็จแล้วก็บีบมะนาวลงตำคลุกกับมะนาวนะครับ แล้วก็ บีบลงแผลบริเวณที่ถูก พิษนะครับ งูแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ ตำพอกบริเวณที่เป็นนะครับ ถ้าไม่มีมะนาวก็ใช้เหล้าขาวนะครับ ตำผสมกันแล้วก็พอกบริเวณที่เป็นนะฮะก็จะดูดพิษได้ในทันทีนะฮะขยายพันธุ์ก็ด้วยเมล็ดตัวนี้ก็มีดอกให้เห็นนะครับ ว่านพญาจงอาง ถ้าคนไม่ถูกพิษงูหรือว่าพิษแมลงสัตว์กัดต่อยก็จะมีอาการคันนะครับ เพราะว่าเป็นตระกูลของบอนนะฮะเป็นยาถอนพิษอีกชนิดหนึ่ง ที่หายากเหมือนกันนะครับ ใบก็เป็นใบสีเขียวเข้มนะลักษณะใบนี่ครับ ลักษณะรูปใบนะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับ แล้วก็หัวเง่านะครับ ก็สามารถถอนไปขยายพันธุ์ได้เดี๋ยวให้ดูกันนะครับ ลักษณะหัวก็คล้ายๆกับเผือกนะฮะแบบนี้นะครับ หัวใหญ่ก็เท่าแขนนะครับ ถ้าใหญ่จริงๆตัวนี้จะเป็นหัวเล็กอยู่นะครับ ก็ปลูกไว้สำหรับโดนพวกที่อยู่ทะเลนะครับ โดนแมงกะพรุนนะฮะโดน ปลากระเบนนะแมงดาทะเลเราก็สามารถ นำไปพอก แผลได้นะครับ ถ้าไม่มี มะนาวก็ใช้เหล้าขาวก็ได้นะครับตำพอกบริเวณที่ถูกพิษนะครับ ก็จะหายปวดทันทีนะ ลักษณะใบก้านใบ เนี่ยจะมีสีลายนะเงี้ยลายเหมือนงูสิงนะฮะจะมีลักษณะของก้านใบลายนะครับ เล็กๆอาจจะยังไม่มีนะครับ แต่ต้นอย่างนี้ครับจะมีก้านใบลายแล้วนะฮะ ปลูกได้นะครับ ปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับ ชอบในพื้นที่ร่มนะครับ โดนแดดพอลำไรนะครับ สมุนไพร ว่านพญาจงอาง ถอนพิษทุกชนิดนะครับ ถ้าเราไม่มีโรคทะนงแดงนะครับ เราก็ใช้ว่านพญาจงอางแทนได้นะครับ สองตัวนี้ก็มีสรรพคุณคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่านพญาจงอางกินก็กินได้นะครับ แต่เราไม่แนะนำให้กินนะครับ นะถ้าจะกินก็ใช้รสทนงแดงดีกว่า แต่ว่านพญาจงอางเราใช้ทาภายนอกนะครับ ใช้โปะพอกแผลบริเวณภายนอกที่ถูกอสรพิษผึ้งต่อยแตนต่อย โดนปลาดุกนะฮะโดนแมลงต่อยนะครับ ก็สามารถถอนพิษได้อย่างดีนะครับ ว่านพญาจงอางสมุนไพรดีๆนะครับ ครับ สวัสดีครับ